ครับท่านผู้ชมครับมายืนอยู่นี่คือต้นทุเรียนนะครับโอ้โหสูงใหญ่มากแต่ว่าเห็นเป็นภาพแบบนี้นะฮะ อันนี้คือเกิดปัญหาอะไรครับพี่สิวครับ
ลาต้นเน่าครับ
ต้นเน่าที่เกิดจากเชื้อราไฟทอปธอร่านะ
ไวทอปลาครับ
ทีนี้เจอแล้วพี่สิทธิ์จะแก้ไขปัญหาก็จะเอาตัวไหนมาใช้นะ
ฝาสีน้ำเงินครับ
ฝาสีน้ำเงินนะ
ครับ
ก่อนหน้ามันเป็นยังไงบ้างฮะ
มีจะเป็นแผลมีน้ำออกตามจุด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 ครับเนี่ยจะเน่าแล้วก็ เลยเอามีดมาถากแล้วก็เอาแปรงชุบ
MGL ฝาสีน้ำเงินนะ
ครับครับ
มาป้ายทานะ
ครับ
แล้วใช้ส่วนผสมไหมหรือว่าจิ้มเพียวๆเลย
ไม่มีครับ เพียวๆเลยครับไม่ต้องไปเสียดายครับ
ครับแล้วผลที่เอามาใช้แล้วเป็นยังไงพี่สิทธิ์
ก็ค่อนข้างดีทีเดียวเลยครับแห้งดีเหลือเกินครับเนี่ย
นี่ คือถ้าเป็นสิ่งที่เคยใช้มาเนี่ยเห็นบอกว่ามันยังลามๆอยู่
มันจะมีผุพองตามนี่อีกครับเนี่ยรอบๆรอบๆไม่หายขาดครับ
คือไม่หายขาด แต่นี่ดูอนาคตแล้วเริ่มจะชัดเจนว่า
ครับจะเห็นชัดแล้วครับ
ท่านผู้ชมครับถ้าใครเป็นเจ้าของสวนทุเรียนแล้วก็เจอเนี่ยปัญหาราขึ้นตามต้นเนี่ยลองเอาไปใช้ดูนะ MGL ฝาสีน้ำเงินนะฮะคุณสิทธิ์บอกว่าทาแล้วแห้งนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูอีกสักต้นหนึ่งนะมีใช่ไหมเชิญชมครับไปดูให้เห็นชัดๆเลยนะครับ
ครับครับมี
ครับท่านผู้ชมครับมายืนอยู่นะที่ต้นทุเรียนอีกต้นหนึ่งนะครับคุณพ่อครับ
ครับผม
ต้นนี้อายุสักเท่าไหร่เนี่ย
20 ปีแล้วครับ
โอ้โห20 ปีแล้วนะ
ครับ
พี่สิทธิ์นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
20 ปีครับ ลาอะไรเขาเรียกอะไรท็อปฟลาอะไรก็ได้นะครับ
ไฟทอปธอร่า
ครับ
นะลากินต้น
ครับ ลากินต้นครับ
ซึ่งเห็นตอน ก่อนหน้ามันเป็นยังไงอาการเป็นไง
เริ่มมีแผลตั้งแต่ตรงนี้ครับเนี่ยแผลเล็กๆแล้วก็ไม่ได้คอยได้สนใจมัน
มันลุกลาม
ครับก็ลุกลามขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อย
คุณพ่อครับถ้าปล่อยไว้ให้มันกินไปเรื่อยมันจะเป็นยังไงฮะ
ก็ โอกาสที่ก็ถึงกับตายแล้วครับ
โอ้โห อายุ20 ปีนี่ก็มีสิทธินะ
ครับ ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณพ่อ
ครับลามไปเรื่อย
ห่วงกังวลใจไหม
ก็กังวลใจครับเพราะว่าตั้ง20 ปีมันตายไปก็เสียดายครับ โอ้โหจะปลูกใหม่ก็เมื่อไรจะได้
โอ้โหนี่ก็ถือว่าเอาอะไรมาใช้นะ
ฝาสีน้ำเงินครับ
เอามาแบบไหนฮะ
เอามาแบบ ใช้แปรงสายแล้วแปรง
อะ ไรขูดอะไรก่อนนะฮะขูด
อ๋อใช้มีดถากก่อนครับ
ถากไปก่อนนะ
ครับถากเปลือกออกสักนิดนึงครับ
แล้วก็ใช้ MGL ฝาสีน้ำเงิน
ครับทาครับ
เอาเรียกว่าจิ้มจุ่มเลยใช่ไหม
ครับครับ
ไม่ได้ผสมอะไรเลย
ไม่ต้องครับ
ก็ป้ายไปนะ
ครับ ครับ
ผลที่เห็น
ก็รู้สึกค่อนข้างจะดีแล้วครับไม่ลามแล้ว
นี่
ครับ
สึกแห้งแล้วแห้งแล้วนะ
อันนี้
คุณพ่อยืนยันว่าแห้งนะ
ครับแห้งแล้วครับ
ใช่แห้งแล้ว
นี่ไม่ลุกลามแล้ว
ครับตรงนี้เนื้อไม้ครับเนี่ยรู้สึกว่าไม่ไปแล้วเนี่ยอันนี้ขอบเสีย
พ่อครับจากประสบการณ์คุณพ่อเนี่ยมา20 กว่าปี30 ปีเนี่ยอย่างนี้ถือว่าหายยัง
หายแล้วครับ มันแห้งก็ถือว่าหายแล้วครับ
ครับ
ครับถ้าหากว่ามันไม่หายก็ยังมันมี ผุไปอีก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 ไปเรื่อยครับ นี่แสดงว่าหายแล้วเขาหยุดแล้วเนี่ย
ครับเพราะนั้น
ครับแห้งแล้ว
เราอยากจะบอกข่าวดีกับพี่น้องเกษตรกรที่เป็นเจ้าของสวนทุเรียนนะ
ครับ
ถ้าเจอไฟทอปธอร่าลาเนี่ยที่ลุกลามเนี่ยจะกินทั้งต้นเนี่ยนะ
ครับ
ถ้ากินทั้งต้นเนี่ยไม่เหลือแน่
ไม่เหลือครับ
หายครับ
ก็แนะนำง่ายๆก็คือเอา
ฝา
มาขูดอะไรนะ
ครับเอามีดมาขูดต้นก่อนครับ
ขูดให้สะอาดนะให้ถึงเนื้อไม้นะ
ครับ เอาถึงเนื้อไม้ครับ
บางๆนะอย่าไปเจาะลึกนะ
ครับ
เสร็จแล้วก็เอา MGL ฝาสีน้ำเงินมานะระบายมาทาเนี่ยก็จะเห็นผลว่าแห้งหาย
ครับ มันแห้ง
ซึ่งก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะ
ครับง่ายๆทำง่ายๆเลยครับ ไม่ต้องไปยุ่งยากฝังเข็มหรือทำอะไรมัน
ส่วน ครับคือเกษตรกรก็มีวิธีเยอะแยะนะพ่อ
ครับผม
แต่ว่าจะเรียกว่าวิธีการใดๆที่ทำให้ต้นทุเรียนรอดก็ทำไปนะเราไม่ได้ว่ากันนะ
ครับครับ
แต่ว่านี่เป็นอีกวิธีหนึ่ง
อีกวิธีหนึ่งแล้วก็รักษาก็ทาแค่ยังอาจจะครั้งสองครั้งก็เห็นผลแล้ว
ครับ
มันไม่ต้องไป กังวลเยอะ
จะได้ไปดูแลต้นอื่นต่อไปนะ
ครับ
แต่ว่าต่อไปพี่สิทธิ์ต้องมาดู
ก็ต้อง
นะอย่าปล่อยว่าเอ๊ะมันลามไปแล้วเนี่ย
ครับ
นะให้มันลุกลามไม่ดีนะ
ต้องมาดูอีกครับเดี๋ยวเผื่อมันยังหายไม่ขาดนะครับ
ก็เลยต้องซ้ำอีกทีนะ
ตามอีกทีครับ
แต่ดูนะน่าจะรอดละแต่ก็ดูนะถ้ามีการเข้าทำลายของราอีกหรือว่าฝนตกน้ำมีความชื้นเนี่ยอาจจะเป็นก็ได้นะแต่เท่าที่ดูด้วยตาแล้วไม่เป็นแล้วนะ
ครับ ครับ ครับ
โอเคเพราะนั้นเรื่องโรคพืชแบบนี้นะราอย่างเงี้ยก็หายกังวลใจแล้ว
ครับ
นะ
ครับ
และส่วนที่คุณพ่อบอกว่าเคยมีปัญหาที่ใบนะคุณพ่อพาไปดูสักหน่อยได้ไหมที่พ่อเอาฝาน้ำเงินไปฉีดใบแล้วมันแห้งแล้วมันไม่ลุกลามแล้วมีไหมมีตัวอย่างให้ไหมี
ม ครับเดี๋ยวผมพาไปดู
อ่ะไปพาไปดูครับพ่อครับเชิญแล้วครับคุณศิลป์ครับ